สบายดี มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเฮือนกาฬสินธุ์ สวนดอนธรรม บ้านตอน อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ เฮือนกาฬสินธุ์ สวนดอนธรรม เฮือนกาฬสินธุ์ตั้งอยู่ท่ามกลางสระน้ำที่ให้ความชุ่มเย็น และกะป่าไม้ที่ให้ความร่มรื่นในทุกๆฤดูกาล มีบริการที่พักด้วยเฮือนสไตล์ลาวท้องถิ่นในภาคอีสาน หลากหลายขนาดน้อยใหญ่ เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกตามจำนวนผู้ที่เข้าพัก มีบริเวณกว้างสำหรับเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ มีศาลาพักผ่อนหย่อนใจ คือสระน้ำที่ให้ท่านได้นั่งแบบสบายๆ มีความรื่นรมย์ตลอดมื้อตลอดเย็น มีร้านอาหารที่บริการด้วยอาหารลาวอีสานรสชาติดั้งเดิม แซ่บๆ และอาหารที่หลากหลายอื่นๆ พร้อมเครื่องดื่มนานาชนิดไว้คอยบริการท่าน นอกจากนี้เฮือนกาฬสินธุ์ยังมีพื้นที่สำหรับจัดเลี้ยงทั้งในโฮมและเวทีกลางแจ้งที่รองรับผู้คนเข้าร่วมงานได้อย่างมากมาย อีกทั้งเฮือนกาฬสินธุ์สวนดอนธรรมยังมีห้องประชุมสัมมนาขนาดใหญ่ไว้รองรับการอบรมสัมมนาของหน่วยงานต่างๆ เมื่อท่านนึกถึงที่พักที่มีเอกลักษณ์ อาหารท้องถิ่นลาวอีสาน ที่ประณีต สะอาด รสแซ่บดั้งเดิม หรือจะจัดอบรมสัมมนาในหน่วยงานครั้งใด เชิญที่เฮือนกาฬสินธุ์สวนดอนธรรมนะครับ ลูกค้าที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่